ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว ขึ้นจากท่าเรือสี่พระยาคุณผู้ชมวันนี้มาเยี่ยมร้านร้านหนึ่งนะครับตามกระแสโซเชียลโอ้โหดังมากเลยร้านนี้ใครๆก็มาเยี่ยมนะครับน้องหมูของเรานะครับเป็นร้านที่ชื่อว่าเฟิงจูเดี๋ยวไปชิมพร้อมๆกันครับวันนี้อร่อยสุดเขตนะฮะ ช่วงอร่อยสุดเขต สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวเป็นน้ำจิ้มได้หมักเนื้อสัตว์ได้ทำกับข้าวได้หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์หรือ add ไลน์อร่อยสุดเขตครับวันนี้มากันแถวตลาดน้อยครับคุณผู้ชมครับแถวนี้มีของกินอร่อยอร่อยเยอะแยะมากมายเลยนะครับเรามาเริ่มกันที่ร้านนี้กันเลยครับร้านเป็ดตุ๋นเจ้าท่าครับมาร้านนี้ต้องสั่งเลยครับเกาเหลาเป็ดพะโล้เป็ดนี่หั่นชิ้นหนาๆเนื้อนุ่มน้ำพะโล้ก็หอมยาจีนอีกเมนูหนึ่งผัดหมี่กระเฉดที่นี่เขาเป็นต้นตำรับเลยนะครับถัดมาอีกไม่ใกล้ไม่ไกลแนะนำร้านนี้ครับซี่โครงปราณครับต้นตำรับซี่โครงหมูอบซีอิ๊วจากปราณบุรีครับแต่ตอนนี้มาเปิดในกรุงเทพแล้วนะครับซี่โครงร้านนี้จะตุ๋นจนเปื่อยนุ่มเคี่ยวนานจนรสชาติเข้าเนื้อมาต่อกันอีกร้านหนึ่งครับสำหรับคนที่เป็นสาวกก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับร้านเป็นหนึ่งที่นี่เนี่ยเขามีก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วก็เย็นตาโฟทีเด็ดอยู่ที่น้ำพริกเผาทำเองครับเครื่องแน่นเต็มชามมีทั้งลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาหือกล้วยเต้าหู้เกี๊ยวกุ้งไข่ต้มยางมะตูมมาจัดกันได้เลยนะครับแต่ว่าร้านที่จะมาแนะนำในวันนี้ในช่วงอร่อยสุดเขตครับเป็นเกี๊ยวซ่าคุณผู้ชมโอ้โหดังมากในโลกโซเชียลเกิดจากแนวคิดของเด็กรุ่นใหม่จะเป็นยังไงและเด็ดขนาดไหนตามไปดูกันเลยครับ นี่ไงคุณผู้ชมตามมาแล้วมาหาน้องหมูของเราสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่ตี๋อ้วน
โอ้โหมาช้าคนอื่นเขาเนาะแต่ก็มาคุณผู้ชมเพราะว่าของเราเนี่ยมันออนทีวีคุณผู้ชมก็จะได้เห็นด้วยว่ามันมีร้านอะไรน่าสนใจบ้างก่อนอื่นเลยใครเป็นคนเลือกทำเลร้านอ่ะ
หนูเองค่ะ
หรอแล้วเลือกทำเลแถวนี้ได้ไงเหมือนฮ่องกงมากเลย
ใช่ค่ะ ก็จริงๆมันเป็นที่ทำงานเก่าของหนูนะคะก่อนหน้านี้ทำงานประจำค่ะเป็นพนักงานโรงแรมซึ่งเราใช่เราก็เดินผ่านตรงนี้อยู่ทุกวัน
อ๋ อเหรอ เป็นคนมีวิสัยทัศน์มากเลยนะที่เล็กๆคุณผู้ชมแต่ก็แบ่งเป็น2ร้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ร้านหนึ่งเป็นอะไรนะ
ไอศครีมค่ะใช่ค่ะ
ไอศครีมแต่ว่าคนมักจะมาร้านนี้มากกว่า
ใช่
นะร้านนี้ชื่อว่า
เฟิงจูค่ะเกี๊ยวซ่าหน้าเปิด
เฟิงจูรู้จักภาษานี้ไหมครับภาษาจีนกลางมั้งเฟิงจูเฟิงแปลว่า
ใช่ค่ะภาษาเฟิงแปลว่าความอุดมสมบูรณ์ค่ะส่วนจูแปลว่าหมู
ชื่อเล่นเราพอดี
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยเกี๊ยวซ่าเดี๋ยวนี้ดังมากเลยเขาเรียกว่า
เกี๊ยวซ่าหน้าเปิด
เกี๊ยวซ่าหน้าเปิดพี่ถามเลยเป็นเพราะเราห่อเกี๊ยวไม่เป็นใช่ไหม
ก็ไม่อยากจะบอกอย่างนั้น
<laughs> ไม่อยากจะบอกอย่างนั้นคือดูเหมือนว่าจีบเกี๊ยวก็หากันสี่มุมแล้วก็เปิดหน้าอันนี้เป็นความตั้งใจ
ใช่ใช่ใช่ค่ะคือหนึ่งก็คืออย่างที่พี่ตี๋อ้วนบอกคือเราลดขั้นตอนการผลิตด้วยไม่ต้องมาจีบปิดหมดสองก็คือเราอยากจะเพิ่มมูลค่าของสินค้าเราเพื่อให้ add topping บนตัวเกี๊ยวเข้าไปได้ด้วย
โอ้โหเจ๋งเลยคิดได้ยังไงเนี่ยนะแล้วก็ห่อจีบเข้าหากันมีท็อปปิ้งกี่แบบอะ
มีท็อปปิ้ง4แบบค่ะ
สี่แบบ
ใช่
มีอะไรบ้าง
มีชีสต้นหอมญี่ปุ่นไข่กุ้งแล้วก็ไข่แดงเค็มค่ะส่
แล้วธรรมดาล่ะ
วนไส้ข้างในใช่ไหมคะไส้ข้างในมี5รสชาติค่ะ
มีอะไรบ้าง
มีดั้งเดิมสามก๊กเห็ด5อย่างหม่าล่าแล้วก็แกงฮังเลแห้งค่ะ
อันอื่นเข้าใจสามก๊กนี่คืออะไร
สามก๊กคือสามเกลอค่ะรากผักชีกระเทียมพริกไทยแต่ว่าเราจะต้องแบบเรียกให้มันจีนๆเป็นสาม
อ๋อเข้าใจเป็นสามเกลอนะรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะสูตรทั้งหมดคิดเองป่ะ
คิดเองค่ะ
คิดเองทำไมถึงอยู่ดีๆเราจบอะไรมา
ไม่ได้เกี่ยวกับอาหารเลยค่ะจบทางด้านภาษามา
จบด้านภาษาอักษรศาสตร์อะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็มาทำอาหาร
ใช่
ทุนเดิมชอบทำอาหารอยู่แล้วป่ะ
ชอบทานค่ะชอบทานอาหารแต่ว่าตัวสูตรเนี่ยค่ะเรามี partner อีกคนหนึ่งที่เป็นเชฟคิดให้
อ๋อคิดให้เราด้วยแล้วตัวร้านนี่ใครเป็นคนตกแต่ง
ทางร้านใช่ค่ะ ตกแต่งเองค่ะ
เองผมชอบนะเขาทำเป็นเหมือนแบบว่าวินเทจเรโทรอะไรประมาณนี้เนาะเนี่ยในระหว่างเราคุยกันนะคุณผู้ชมลูกค้าวัยรุ่นมาเยอะมากเพราะว่าแม่ค้าก็วัยรุ่นเนาะออกโซเชียลออกอะไรเยอะคนก็มาประสบความสำเร็จไหมตอนนี้รู้สึก
คิดว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งค่ะแต่มันก็ยังมีแบบเป้าหมายที่เราต้องไปต่อ
ลูกเท่าไหร่คะ
เริ่มต้น12 บาทค่ะใช่
12 บาทนะถ้าเกิดสั่งครบทุกหน้าเลยนี่กี่ไส้กี่ลูก
ถ้าครบทุกหน้าก็จะเป็นทั้งหมด5 รสชาติ4ท็อปปิ้ง
5 รสชาติ 4 ท็อปปิ้ง9ใบเห็นบอกมีเมนูเฉพาะเสาร์อาทิตย์ด้วยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะเป็นเมนูที่เราคิดค้นขึ้นมาใหม่ในช่วงโควิดเป็นเมนูบะหมี่คลุกซอสค่ะ
คืออะไร อ๋อเป็นบะหมี่คลุกซอสแล้วเป็นซอสแบบไหนซอส
ใช่ เราจะมี2ซอสให้เลือกนะคะก็ซอสแรกเป็นซอสชื่อว่าอู่ฮั่นค่ะฟังชื่ออาจจะดูน่ากลัวส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นงาน้ำปูค่ะก็เป็นซอสงาแล้วก็
อ๋อซอสงาน้ำปูแหมเสียดายลืมมาซอสตี๋อ้วนมาจะฝากคลุกซอสตี๋อ้วนซะหน่อยนะมีซอสตัวเองด้วยเดี๋ยววันหลังเอามาฝากให้
ใช่ นะคะได้ค่ะ
นะอ้าวคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรีบปล่อยตัวน้องหมูไปแล้วเพราะว่าลูกค้ายืนรอกันเต็มไปหมดเลยขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะนี่มีสาวๆมีน้องๆมานะ
จะข่มตา แต่ฉันคงไม่อาจจะข่มใจ
เพราะว่าเขารอเกี๊ยวซ่าหน้าเปิดอยู่ผมสั่งมาเยอะก็เลยชวนมากินด้วยจะได้รู้ว่าผมไม่ได้พูดว่าอร่อยจริงคนเดียวอยากกินอันไหนคีบเลยค่ะเอาคีบเลยตัวไหนเอาเลยคีบเลยไม่ได้ยินเสียงไหมคีบเลยคีบเลย จัดเลยนี่อันไหนที่ไม่เคยกินจัดเลยแล้วบอกพี่ตี๋อ้วนด้วยว่ารสชาติเป็นยังไงนะนี่ไข่กุ้งดีกว่าไข่กุ้งดีกว่า อร่อยไหม อร่อยนะ เปลือกนี่จะหนึบหนึบนุ่มๆตัวไส้นะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าเกี๊ยวใบเป็นมีแบบกรุบกรอบเนาะ หนุบหนับหนุบหนับ อันนี้กินรสอะไรไป
รสธรรมดา
รสธรรมดา
หม่าล่า
มาล่า ไข่กุ้งอร่อยกินเหมือนกันเลยคราวนี้ตัวนี้มันเป็นบะหมี่มีเฉพาะเสาร์อาทิตย์ตรงนี้เป็นงากับน้ำปูอันนี้เป็นซอสอู่ฮั่นมาลุยเลยนี่ อันนี้เป็นซอสอู่ฮั่นนะครับเราใช้ตะเกียบกลางนะคุณผู้ชมทุกคนจะได้ทานได้ นะ เป็นไงน่ากินไหม น่ากินเนาะ อร่อยไหม อันนี้อร่อยนะอันนี้ยังไม่ได้กินนะ เป็นไงวันนี้โชคดีไหม <laughs> เจอพี่ตี๋อ้วนพอดีไหม คีบเลยจ้ะคีบเลยได้เลยอ่ะพี่เอาแค่นี้น้องอ่ะหยิบเลยคุณผู้ชมดูแล้วนะ ก็มากินได้นะเดี๋ยวลองชิมดูก่อนอันนี้เป็นซอสอู่ฮั่น อร่อยเผ็ดนิดๆหนุบๆลองดูไหมฮะ อันนี้น้องจะดูเหมือนเขินนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพอคัดกล้องปุ๊บแล้วลองลุยกันฮึมฮัมฮึมฮัม <laughs> จะลุยกันฮึมฮัมฮึมฮัม นะ ตัวนี้จะจืดกว่าตัวนี้ตัวนี้เหมาะกับเด็กๆกินได้ตัวนี้จะเผ็ดหน่อยนะครับคุณผู้ชมเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำฟักเขียวของไต้หวันหน่อยของหยวนนะฮะ ไปหาซื้อได้นะครับเป็นไงชอบไหม ยกให้เลย อ่ะยกให้เลย เดี๋ยวเราไปขอบคุณน้องหมูกันดีกว่าอร่อยมากคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับแวะมากินได้นะครับเฟิงจูหมูเจริญนะครับเกี๊ยวซ่าหน้าเปิดของน้องหมูนะอยู่ตรงไหนฮะ
อยู่เจริญกรุง 30 ค่ะ ข้างห้าง River City จะเป็นทางเข้าท่าเรือสี่พระยานะคะ
เปิดกี่โมง
เปิดบริการทุกวันค่ะ 11 โมงจนถึง 1 ทุ่มค่ะ
แวะมาได้นะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเอาไว้ช่วยเรียกลูกค้านะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ว่าผมมาเยี่ยมแล้วนอกจากนั้นมีสติ๊กเกอร์ของตี๋อ้วนชวนหิวมอบให้ด้วยนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนนะครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์นะครับมีจำหน่ายที่ 7-Eleven แมคโครแล้วก็โลตัสนะครับไปหาซื้อได้เลยมี4รสชาตินะครับวันนี้ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากค่ะ
นะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีสูตรประจำตระกูลนะครับ ร่วมสนับสนุนโดยคิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง ทำได้หลากหลายเมนูซอสอเนกประสงค์ตราตี๋อ้วนชวนหิวราดข้าวเปล่ากินยังอร่อยเลย โรมละลินอยู่ลำลูกกาคลองสองพี่จ้องจะมานานร้านนี้ครับคุณผู้ชมเป็นร้านอาหารนะครับชื่อโรมละลินนะครับวันนี้จะบอกสูตรประจำตระกูลเพราะว่าเขามีสูตรอยากจะบอกรายการและเปิดเผยคุณผู้ชมไปทำตามได้เลยนะครับแต่ที่มากไปกว่านั้นวันนี้เจ้าของร้านที่มาออกรายการกับเราเนี่ยสวยเซ็กซี่ดูดีเรตติ้งขึ้นแน่เดี๋ยวไปดูครับ
ช่วงสูตรประจำตระกูล
เราเข้ามาในร้านแล้วครับคุณผู้ชมนี่เจ้าของร้านวันนี้ผู้ร่วมรายการของเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยชื่ออะไรคะ
ชื่อพระแพงค่ะ
พระแพงนะครับเป็นเจ้าของร้าน
ลมลาลินค่ะ
ลมละลินนะที่นี่ขายอาหารประเภทไหนบ้างคะ
จะเน้นเป็นอาหารไทยทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็พวกมีตอนกลางวันก็จะเป็นขาหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอาหารหลายอย่าง
ใช่ ใช่ใช่
เห็นบอกว่าที่ร้านมีพริกแกงส่วนตัวด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ มีพริกแกงส่วนตัว
อ๋อชื่อพริกแกงอะไรจ๊ะ
ชื่อพริกแกงอีแพงค่ะ
อุ้ยพริกแกงอีแพงถ้าเกิดว่าเป็นคนจีนบอกว่าว้าพริกแกงอีแพงว่าไม่ซื้อแล้วเขาชื่อพระแพงพริกแกงก็เลยชื่ออีแพงเป็นพริกแกงใต้เหรอจ๊ะ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ ใช่เป็นพริกแกงใต้ค่ะ
วันนี้เอามาใช้ไหม
ใช้ค่ะ
นี่ไงอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะวันนี้เมนูที่จะทำเมนูนี้ชื่อว่า
แกงคั่วข่าเนื้อน่องลายค่ะ
แกงคั่วข่าเนื้อน่องลายนะคุณผู้ชมอ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างอ่ะแน่นอนต้องมีเนื้อน่องลายตรงนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นพริกแกงเผ็ดพริกแกงเผ็ดกับพริกแกงคั่วผสมกันนะคะ
พริกแกง
แล้วก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็
ผงปรุงรส
ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็จะเป็นข่ากะปิใบมะกรูด แล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ
แล้วก็มีกะทิ
มีกะทิ
มีเกลือ
ใช่ค่ะแล้วก็
แล้วก็นี่คุณผู้ชมนี่อันนี้เป็นน้ำมะขามนะเขาเรียกว่าซอสมะขามเปียกนะครับของปรุงรสไทยนะคุณผู้ชมอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าวันนี้พระแพงจะทำให้ดูนะครับชื่อเมนูอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ แกงคั่วข่าเนื้อน่องลายค่ะ
แกงคั่วข่าเนื้อน่องลายนะอ่ะถ้าพร้อมแล้วลงมืออ้าวนี่ครับเริ่มต้น
ก็จะเป็นน้ำกะทิก่อนนะคะ
น้ำกะทินะเดี๋ยวพี่ช่วยใช้เยอะไหมคะโอ้กระทะร้อนแล้ว
ใช้นิดนึงค่ะ
โอ้ยร้อนแล้วครับร้อนแล้วคุณผู้ชม จากนั้นก็ตามด้วยพริกแกง สูตรของเขาเองเป็นพริกแกงใต้รวมกับพริกแกงเผ็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมไม่มีพริกแกงร้านเขาก็ไปซื้อในเพจเขาก็ได้ ควันขึ้นเลย ผัดพริกแกงก่อนนะคุณผู้ชมผัดให้หอมก่อนนะครับผัดให้หอมก่อน
แล้วเราก็ใส่กะปินะคะ
กลิ่นหอมเลย กะปินะฮะใส่เยอะไหม
ใส่นิดเดียวค่ะ
ปลายช้อนโต๊ะนะครับคุณผู้ชมปลายช้อนโต๊ะพอนะ
นิดเดียวนะคะ
เพราะพริกแกงอะไรก็มีความเค็มอยู่แล้วไม่ต้องใส่น้ำปลาเลยนะในนี้จะไม่มีน้ำปลาเลยคุณผู้ชมเพราะไม่งั้นมันจะเค็มเกินไป
ค่ะ แล้วก็ใส่ข่านะคะ
ใส่ข่าลงไป เวลาทำอาหารถ้าเป็นกระทะเหล็กคุณผู้ชมมันจะร้อนเร็วมากต้องควบคุมไฟให้ดีนะตามด้วยใส่เนื้อเลยนะ
แล้วก็ใส่เนื้อได้เลยค่ะ ค่ะ
อ้าวเยอะไหมคะสักส่วนหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค โอ้ยเกือบหมดแล้วนั่นน่ะ เหลือไว้หน่อย
แล้วก็ต้องผัด
กะทิต้องใส่เพิ่มไหมคะ
ใส่เพิ่มนิดนึงค่ะ
นิดหนึ่งนะ นี่นะคุณผู้ชมมีกะทิลงไปหน่อย ข้างบ้านเริ่มไอนะฮะตอนนี้ <coughs> กันใหญ่แล้ว ผัดจนเนื้อเริ่มสุกนะครับคุณผู้ชม ทีนี้ปรุงรสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวผงปรุงรสก่อน เยอะไหมคะ
นิดนึงค่ะ
นิดเดียวไม่ต้องเยอะนะคุณผู้ชมเพราะมันเค็มอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ
ตามด้วยน้ำตาลปี๊บใช่ไหม
น้ำตาลปี๊บค่ะ
อันนี้ตัดหวานหน่อย
ค่ะ โอเค
เกลือไหม
เกลือหน่อยนึงค่ะ
เกลือนิดนึงเนาะ นี่อันนี้เกลือง่วนสูตรนิดนึงปึ๊บไม่ต้องเยอะ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นน้ำ
อ้าวน้ำมะขาม
ตัวนี้ค่ะ
นะนี่คุณผู้ชมของปรุงรสไทยเอาไปทำได้แกงส้มโอ้ยหลายอย่างเลยนะเนี่ยเป็นซอสมะขามนะ
ใช่ ใช่
เอาแล้วโอ้ยกลิ่นหอม ก็จะออกแบบ
เดี๋ยวเราชิมแป๊บหนึ่งนะ
นัวๆหน่อยนะฮะนัวๆหน่อยชิมดูขาดรสอะไรห้ามขาดรสอร่อยนะ
<laughs>
ไหนพี่ชิมด้วย
อืม
ได้ไหม
อร่อยแล้วนะคะใส่เค็มอีกนิดไหม
เค็มแล้ว
เค็มแล้วใช่ไหมคะ
เค็มแล้วนี่เขาเป็นคนกินเค็มนะน้องแพงอ่ะบอกว่าหนูเป็นคนกินเค็มพี่ช่วยชิมให้หน่อยเพราะถ้าหนูชิมมันจะเค็มเค็มเลยแหละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่มันขาดนี่ไม่ได้ลูก
ค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดค่ะ
ใส่เลยนะ
อันนี้คือปิดท้ายแล้วก็พริกชี้ฟ้า
โอเคใส่หมดเลยมันจะได้หอมๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นี่พริกนี่ลงไปปึ๊บโอ้โห
ใช่ค่ะ นี่ก็จะเรียบร้อยนะคะ
นี่เสร็จแล้วคุณผู้ชม เราก็ให้มันเดือดสุกแบบนี้เนาะ
เอาเหยาะเลย เอาใส่เลย เอาสาดเลย ใส่ไปให้มันอร่อย โน่นนิดนี่หน่อย โอ้ เป็นไง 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 อร่อยจังเลย
โอ้นี่ไงคุณผู้ชมนี่ แกงคั่วเนื้อน่องลายเห็นไหมโอ้โหน่ากินมาก ข้าวสวยหน่อยนะ โอ้โห นี่เลย ลองไปทำดูนะครับไม่ยากเลยหรือว่าถ้าเกิดไม่อยากทำมาร้านนี้ก็ได้ร้านเขาชื่อรมรินนะมีแต่ของแซ่บๆอ่ะร้านเนี้ย โอ้แซ่บเวอร์พริกแกงแซ่บมาก ลองไปทำตามได้นะครับคุณผู้ชมสูตรเขาดีเลยแล้วก็เปิดให้หมดเลยไม่ห่วงเนาะ
ไม่ห่วงค่ะ
แต่ถ้าเกิดอยากจะมาที่ร้านก็ได้ร้านเขาชื่อ
ร้านลมลลินค่ะอยู่ลำลูกกาซอย13นะคะเปิด5โมงเย็นถึง5ทุ่มครึ่งค่ะ
แวะมาได้นะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมก็มีเงินรางวัลจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวมอบให้ 2,000 บาทนะครับนอกจากนั้นยังมีผลิตภัณฑ์ซอสมะขามเปียกสำหรับปรุงอาหารตาปรุงรสไทยหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาตินะครับผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศนะครับแล้วก็ยังมีกระทะอเนกประสงค์จาก My Home มอบให้อีก1เครื่องด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปเที่ยวกันครับกับผู้โชคดีทัวร์ลงพุงครับ
ตระกูลของคุณทำอะไรอร่อย เชิญมาโชว์สูตรเด็ดประจำตระกูลได้ที่รายการตี๋อ้วนชวนหิว รับไปเลย 2,000 บาท พร้อมของสมนาคุณสมัครได้ตามช่องทางนี้ อย่าปล่อยให้ความอร่อยสูตรดีๆ หายไปมาโชว์ให้เราชิมกันได้ในสูตรประจำตระกูล
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศซอสมะขามเปียกตราปรุงรสไทยสะดวกสะอาดให้รสชาติมะขามแบบลงตัว บริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้
ทัวร์ลงพุงครับคุณผู้ชมช่วงนี้เลยกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิววันนี้เรามีผู้โชคดีมาร่วมรายการกับเรา3ท่านสวัสดีกันก่อนสวัสดีครับสวัสดีนะครับและช่วงนี้นะครับเราก็ต้องป้องกันกันหน่อยนะครับ Social Distancing นะครับมีการใส่หน้ากากใส่ face shield กันวันนี้ผู้โชคดีของเราหน้าตาดีนะคุณผู้ชมเราเปิดหน้าโชว์กันนิดนึงไหมอ้าวเปิดหน้าโชว์หน่อยนี่ น้องเมย์ใช่ไหมน้องเมย์นี่น้องอะไร น้องกิ๊กนะหันหน้าหน่อยน้องกิ๊กนี่น้องกิ๊ก น้องบูธอ้าวใส่เหมือนเดิมใส่เหมือนเดิม ทั้งหมดนี้เป็นแม่ค้าพ่อค้านะครับคุณผู้ชมอย่างน้องบูธนี่ขายอะไร ปลาทูนึ่ง ช่วยขายปลาทูนึ่งอันนี้
ขนมจีนค่ะ
ขนมจีนทั้งหมดขายอยู่ที่ไหนครับ
ตลาดวัดหนองแขมค่ะ
ตลาดวัดหนองแขมคุณผู้ชมเขาขายขนมจีนขายอะไรกันอยู่ที่นู่นนะน่ารักมากเลยทำกิจการขายได้กี่โมง
ตี 4ค่ะ
ตี 4เอ้าขายส่งเหรอ
ใช่ค่ะ ก็ทั้งปลีกทั้งส่งเลยค่ะ
ทั้งปลีกทั้งส่งเลยแล้วกี่โมงหมด
ประมาณ9 โมง
9 โมงก็หมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเจอน้องกิ๊กต้องไปแต่เช้าเลยนะจะเจอน้องกิ๊กน้องบูธน้องเมย์ต้องไปแต่เช้าทีนี้เขียนมาใน Facebook ของเราบอกว่าอยากจะทานอาหารแบบวิวสวยๆ ไปรู้จักร้านนี้ได้ไง
ดูจาก review ค่ะ
รู้จัก review ดูแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็น่าไปลอง
แต่จองยากคุณผู้ชมร้านนี้ถ้าปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่มีสถานการณ์ใดๆนะครับเกาหลีจองเต็มทุกรอบนะฮะเตรียมใจไหมยัง เตรียมพร้อมยัง อยากกินของอร่อยไหม
อยากค่ะ
อยากดูวิวสวยๆด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ถ้างั้นรอแป๊บเดียวครับแดดร่มลมตกที่ร้านชมอรุณครับเดี๋ยวจองโต๊ะก่อน ฮัลโหลเฮ้ยพูดไงฮัลโหล เดี๋ยวขึ้นไปแล้วนะ
สวัสดีครับผมชัชวาลอรุณลาภนะครับก็เป็นเจ้าของร้านชมอรุณนะครับร้านชมอรุณนะครับของเราจะเป็นร้านอาหารไทยนะครับอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับมองฝั่งตรงข้ามก็จะเห็นวิววัดอรุณที่สวยงามเลยนะครับสำหรับผู้โชคดีวันนี้ที่ได้มาที่ร้านชมอรุณนะครับก็เราจะมีเมนูกุ้งเผานะครับอันนี้จะเป็นกุ้งแม่น้ำไซส์ 5-6 ตัวโลนะครับอย่างที่2ก็จะเป็นปูผัดพริกเหลืองนะครับก็จะใช้ปูก้อนใหญ่นะครับรายการนี้รับรองว่าลูกค้าคนไทยนี่ชอบมากๆแน่นอนครับรายการที่3จะเป็นน้ำยาปูนะครับรายการนี้ลูกค้าเนี่ยติดใจมากสำหรับยิ่งผู้สูงอายุมาทานเนี่ยต้องสั่งเรื่อยๆนะครับรายการที่4นะครับเป็นหลนเต้าเจี้ยวปูนะครับรายการที่5เป็นทอดมันปลากายนะครับของเราทำเองนะครับรายการที่6จะเป็นหมึกผัดไข่เค็มนะครับแล้วก็รายการที่7อันนี้เป็นรายการที่เด็ดที่สุดที่ลูกค้าต้องมาสั่งก็คือหมี่ผัดกระเฉดกุ้งนะครับของเราใช้มันกุ้งสดในการผัดนะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนนะครับอยากจะมาทานอาหารอร่อยๆชมบรรยากาศสวยๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาและวัดอรุณนะครับก็สามารถที่จะมาจองที่ร้านชมอรุณได้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราพาผู้โชคดีขึ้นมาแล้วเป็นเวลา 5:35 น.ช่วงเย็นนะฮะเป็นไงชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบนะเดี๋ยวมันจะค่อยๆสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับแล้วข้างบนนี้เขามีไฟแบบโอ้โหถ่ายรูปหน้าสวยไลฟ์สดได้เลยนะส่วนเรื่องอาหารไม่ต้องกลัวเลยเนี่ยวันนี้เขามีอาหารหลากหลายให้เราได้รับประทานกันนะครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเจ้าของร้านเขาแนะนำไปแล้วว่าวันนี้เขามีอะไรให้ทานกันบ้างปกติขายขนมจีนทุกวันได้ไปในเที่ยวบ้างไหนวะเที่ยวไหน
ก็ไม่ค่อยค่ะไม่ค่อยใช่ค่ะมันเหนื่อยแล้วอ่ะกลับไปก็พักผ่อน
ไม่ค่อยได้เที่ยวเลยเหรอ ทำงานทุกวัน กลับไปพักผ่อนเหรอแล้วนี่ใครรู้หล่อสวยขนาดนี้แต่เป็นแม่ค้ากันหมดเลยเนาะ น่ารักเลยพร้อมยังครับ พร้อมแล้วอ้าววันนี้กินให้เต็มที่นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูพระอาทิตย์ตกไปด้วยโอ้โห วันหลังต้องพาแฟนมารู้ไหมโรแมนติกสุดๆนะฮะพร้อมแล้วลุยเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยมา อะไรอะบูธห่อกลับบ้านเหรอ อ๋อใส่กระดูก ใส่เศษอาหารตายนึกว่าจะห่อกุ้งกลับบ้าน มาร่วมรายการตี๋อ้วนชวนหิวช่วงทัวร์ลงพุงรู้สึกไงบ้าง
คุ้มค่าที่อยากมาเลยค่ะ
คุ้มค่าที่อยากมาเลยกิ๊กอร่อยไหมอะ ดีมากเลยบูธนะ ประทับใจนะคุณผู้ชมที่สำคัญนะฟรีทุกอย่างนะครับมาได้เลยนะครับแล้วนี่เขาแบบเป็นตัวจริงจากทางบ้านจริงๆไม่ใช่ว่าผมเป็นคนรู้จักมักจีแล้วก็มาไปจ้างเขามาอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะนี่ก็คือเขามีอาชีพจริงๆวันนี้ขอบคุณ3ท่านมากเนาะโอ้ไม่หยุดแล้ว <laughs> หยุดไม่อยู่แล้วคุณผู้ชมหยุดไม่อยู่แล้ว อาหารก็อร่อยวิวก็สวยนะครับแล้วก็แถมยังแบบว่าบรรยากาศดีอีกนะครับอ้าววันนี้เต็มที่เลยเดี๋ยวไปดูกติกานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปมอบของที่ระลึกให้กับเจ้าของร้านครับ
ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวเป็นน้ำจิ้มได้หมักเนื้อสัตว์ได้ทำกับข้าวได้หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์หรือ add ไลน์
คุณผู้ชมดูแล้วเป็นไงบรรยากาศดีอาหารอร่อยวิวสวยๆแบบนี้นะครับถ้าเกิดอยากจะมาถามใช่ไหมครับว่าจองยังไงนี่ฮะเจ้าของร้านคุณชัชวาลจะบอกให้จองยังไงครับ
ครับก็สามารถลูกค้านะครับสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์ 0954464199 นะครับหรือถ้าสมมุติใครสะดวกทาง Facebook นะครับก็สามารถทักทาง Facebook ชมอรุณนะครับ CHOMARUN นะครับสามารถ inbox เข้ามาจองได้เลยครับผม
จองทางกล่องข้อความได้เลยคุณผู้ชมเข้าไปจองนะเดี๋ยวจะมีแอดมินก็คอยตอบให้นะครับที่สำคัญร้านอยู่ตรงไหนครับถ้ามาเอง
ครับผม ร้านอยู่บริเวณชุมชนท่าเตียนนะครับ สังเกตง่ายๆเลย ถ้ามาแถวนี้ปุ๊บปากซอยจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ เข้ามาสุดซอยปุ๊บเจอร้านอาหารชมอรุณเลยครับ
เปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ 11 โมงนะครับ last order ของเราจะประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง แต่ช่วงนี้ นโยบายรัฐนะครับ ก็ปิด 3 ทุ่มนะครับ
วันนี้ผมมีซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบแทนคำขอบคุณให้นะครับจะหมักเนื้อสัตว์เป็นน้ำจิ้มหรือใช้ทำกับข้าวก็ใช้คู่กับเกลือนะครับหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์นะครับมอบให้1ชุดนะครับ
ขอบคุณครับ